ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอฝ่าฟัน พ้องไทย
หากคุณอยู่ในตำแหน่ง คุณจะทำอย่างไร ตัดสินใจอย่างไร
คือเราจะ ไม่ นำเมกะโปรเจกต์ เข้ามา ใหม่เลยที่มีอยู่แล้วที่ทำอยู่แล้วและเป็นปัญหาอยู่เราจะแก้ไข เราจะมีสภาราษฎร์ร่วมรัฐทีมงานของเราเนี่ย เราไม่สนใจเมกะโปรเจกต์เราไม่สนใจที่จะใช้เงินมหาศาลไม่สนใจเราสนใจที่จะ แก้ไขสิ่งที่มีอยู่แล้วแต่เป็นปัญหา ให้ คลี่คลายแล้วขณะเดียวกันสนใจปากท้อง
ท่านเห็นด้วยหรือไม่
แก้ไขรัฐธรรมนูญ
ยุบอำนาจนักการเมือง แต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการประจำ และบุคคลในองค์กรอิสระ
ยุบสิทธินักการเมืองบินฟรีทั้งในและนอกประเทศทุกกรณียกเว้นพิเศษจริงๆซึ่งต้องออกมาถามประชาชนทางสื่อวิทยุและโทรทัศน์
สื่อวิทยุและโทรทัศน์ที่ใช้ภาษีต้องให้เป็นวาระประชาชน หลังข่าวพระราชสำนัก ผลัดกันวันละช่องไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมง
สมบัติของชาติเช่นน้ำมันก๊าซธรรมชาติแร่ธาตุทรัพย์สินพระราชทานจากพระมหากษัตริย์รวมทั้งทุกสิ่งที่ทรงมอบให้ประชาชนและประเทศชาติ
ห้ามนำออกนอกระบบ หรือสัมปทานให้ต่างชาติ หรือบริษัทเอกชน โดยมิได้รับความเห็นชอบจากประชาชน หากมีการกระทำใดสำเร็จไปแล้ว ต้องนำกลับคืนทันทีที่กฎหมายประกาศใช้
กรณีการกู้เงินต่างชาติว่าจ้างต่างชาติวิจัยให้คำปรึกษาต้องถามประชาชน
ผู้อาสาทำงานการเมือง ไม่จำเป็นต้องสังกัดพรรคการเมือง ผู้สมัครรับเลือกตั้ง ห้ามใช้เงินเกินหนึ่งล้านบาทในการหาเสียง
ห้ามติดรูปตนเองหรือแผ่นป้ายนโยบายส่วนบุคคลหรือของพรรคตามถนนสาธารณะ
แต่อนุญาตให้ใช้สถานที่ราชการในลักษณะห้องประชุม สนามกีฬา เป็นต้น เป็นที่เสนอนโยบาย รวมทั้งของใช้ สื่อวิทยุโทรทัศน์ ในเวลาอันเป็นวาระประชาชน
ผู้ว่าราชการจังหวัดและข้าราชการทุกระดับนอกเขตกทมต้องมีภูมิลำเนาในจังหวัดนั้นๆ
ห้ามแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการข้ามหน่วยงาน ก่อนได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการของกระทรวงเจ้าสังกัด
งบประมาณท้องถิ่นให้เก็บรายได้ของท้องถิ่นไว้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งส่วนกลาง
เรียนฟรีตั้งแต่ประถมถึงปริญญาเอก แต่ต้องอยู่ในภูมิลำเนา จบแล้วต้องทำงานในภูมิลำเนา ท้องถิ่นมีหน้าที่จัดสถานที่เรียนและหาครูอาจารย์ให้เพียงพอความรู้คู่คุณธรรมต้องอยู่ในนโยบาย
วิชาหน้าที่พลเมืองศีลธรรมประวัติศาสตร์วรรณคดีศิลปวัฒนธรรมของชาติต้องเป็นหลักสูตรบังคับ
ผู้ใดมีที่ดินเกินห้าแห่งแห่งละเกินห้าไร่ต้องเสียภาษีก้าวหน้าหนักๆและถ้าไม่ทำให้เกิดประโยชน์แก่สังคมโดยรวมต้องคืนผืนดินให้เป็นสมบัติของรัฐท่านเห็นด้วยหรือไม่กรุณาติดต่อชมรมเกษียณอาสาประชาชน ศูนย์ สอง สอง ห้า ห้า หก แปด ห้า หก
คนใดหลงชมชาติอื่น ชาติเดียวกันเขายืนคมเห
ขอเชิญบุคคลเกษียณดีเก่งกล้าเสียสละออกมากอบกู้ชาติไม่รับเงินเดือนและเงินอื่นใดทั้งสิ้น